ครับพบกับช่องเรา
กินจุกงบน้อย
กินจุกงบน้อยนะครับ วันนี้เราจะมากินนะครับ วันนี้มาสองคนนะครับ
แต่
อีกคนหนึ่งนอนยังไม่ตื่นนะครับ
หลับเป็นตายฮะหลับเป็นตาย
ครับนี่ครับวันนี้เรากินไส้กรอกครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะไกล ครับอันละบาท
แตงโมฮะ
แตงโมแล้วก็พวกผักน้ำจิ้มเผ็ดแล้วก็น้ำจิ้มไม่เผ็ดนะครับ
จัดเลยฮะจัดเลย
กินเลยครับ
โอเคบ่เป็นหยังเราเห็นหัวอยู่ บรรยากาศมันปีนต้นไม้กินครับเบิ่งครับ ตอนแรกอยากคิดว่าอยากว่าคลิปมันสั่นเจ้าของมันก็สรรหาของมาใส่แหละ
ครับ
แตงโมยังพี่ถ่ายดูป่ะ
ที่นี่แบบพริกหวานพริกเผ็ดนะครับ
มันต้องบอกว่าพริกเผ็ดพริกบ่เผ็ด
หวาน
เออนั่นแหละมันบ่เผ็ดเนาะ มัน เดี๋ยวกินแต่ผักตัวเองเดี๋ยวกินผักแกมนำเดี๋ยวเจ้าของเขาเกลียดว่าเอาอุตส่าห์เอาผักให้ ทิ้งเลย แซ่บอยู่นะทิ้งก็ได้ นี่พริกเขียวก็จะอุตส่าห์แถมให้ในกินนะบ่ปฏิเสธน้ำใจเขาเจ้า เอาอีหลี มันเอาอีหลีดิ
เผ็ดเอาเรื่อง
ว่าเจ้าอุตส่าห์ให้บักหลายอันหนึ่งเลยนะเอาไหม บรรยากาศสดๆตอนนี้จักโมงวะ บ่มันเสาร์ใช่ปะ น่าจะบ่เกิน8 โมง อุ้ย8:52เสาร์ขนาดเลย กินต่อครับกินต่อ ครับ อืม พักในบัดเดลาย แสบปาก หาเลย บักพริกแถมสไลด์กูหมูอีก ตอนกินผักเบิดก็หูสึกว่ามันลายอยู่นะ ตอนแรกแบบบ่เห็นเลยมิดเลย ไม่ต้องผู้ชายเขาคือหมักกินนะบางคนก็บ่อยากกินแล้วมันบ่แซ่บ มันขิวเบิดปาก โอ้กองเห็นแล้วมั้งป่ะนี่
แตงโม
อืมครับ ให้เจ้าของส่องเลยเหลือบักแตงโมแดงๆเนาะเจ้าของส่องจับมาลายเด้อ รูปลาคำลาย
โอ้น้ำผักปี
เอ๊ะลืมบอกว่าหมดแต่บ่รู้มันยัง ส่งฝีต่อแหละถือปลายกันถือกัน
กินต่อครับกินต่อ หวาน
ลงแจวบ่เลยนี่
พริกหวานนั่นครับ
นี่เอาพริกเผ็ดไปตะก่อนนะนั่น พริกเผ็ดมันหนาสิบ้านเลยนิดนึงเราบังแตงโมเฮียใส่
อันนี้เผ็ดครับ เห็นไหมครับ พริกเผ็ด
เมื่อกินกับเขาเนี่ยอิ่มแต่หึงแล้วเนี่ย มื้ออื่นพายังดีว่า กูสิ บ่สปอยดีกว่า
โอ้ มันคือแสบแท้
สองอันสุดท้าย เอ้านึกว่าสองอันสุดท้าย นี่พี่
อืม
อันสุดท้าย เบิ่แล้วครับเหลือแต่แตงโม
ครับ แล้วแต่แตงโมนะครับ
ตอนพี่กิบเลยหายเจ้าของสองกินมาพริกโซ่ ครับ ของข้าวแล้วก็ของหวาน เขากันขนาด แตงโมจำน้ำจิ้มดูบัดโซดิ นี่เขาไปแบบผมซื้อมันกินหมกมองเลยแตงโมจำน้ำจิ้มหวาน
แตงโมคาคอ
แต่มึงเรื่องหัวซื้อไว้มันอิ่มแบบว่า
เอ้า เอ้าไม่ใช่เหรอ โอ้มันลอยได้ มันลอยได้ครับทุกคน
ยัง แตงโม แตงโม
บุตรคือกัน ปิด ครับ
บัมเบิ่มคือลือครับ มาไปเก็บกันเก็บ ทำมากกระดูกเจียกระชากใจ
ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย